มีคนวิเคราะห์ว่าก่อนหน้านี้ที่พรรคประชาชนดูจะค่อนข้างเกรงใจพรรคภูมิใจไทยเพราะอยากพยายามให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เกิดขึ้นได้จริง
อ่าอ่า อ่า
แต่พอตัวร่างเนี่ยมันผ่านชั้นกรรมาธิการมาเรียบร้อยแล้วหน้าตามันห่างจากร่างที่พรรคประชาชนเสนอในชั้นแรกพอสมควร จริงๆแล้ว ก็ อาจจะไม่ต้องเสียดายร่างนี้ไหมคะ
คือสำหรับผมโปรเจกต์ร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
อืม
ตอนนี้มันไม่ค่อยเหลือ อะไรที่เป็นรูปธรรมแล้วว่าอยากทำอะไร
อืม
ยกเว้นความรู้สึกว่าอยากแก้
ค่ะ
ความรู้สึกเนาะ แต่ตัวเนื้อหาจริงๆจะแก้อะไรเนี่ยผมคิดว่ามันเลื่อนลอยขึ้น ทุกทีเพราะว่า ตอนนี้มันกลายเป็นโจทย์แทนที่ว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยโจทย์มันกลายว่าทำยังไงไม่ให้ถูกศาลลงคือทำยังไงให้ถูกต้องตามคำสั่งศาล
อืม
โจทย์มันไม่เหมือนว่าอยากทำอะไรแล้วตอนนี้คือโจทย์มันคือทำข้อสอบทำไงให้ศาลถูกใจเพราะฉะนั้นทำให้การออกแบบ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี้ยมันก็จะอยู่ภายใต้ความผวาว่า ไม่ได้นะเพราะไม่งั้นศาลก็ชะโงกมาดูได้ตลอดนะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ ดีไซน์อะไรที่มันแบบ อะไรอะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินแบบดีไซน์ใหม่เลยอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากนะ มันก็จะเป็นการแก้ปัญหาเชิงเทคนิคบางอย่างนะครับเช่นอะไรนะ บัตร2ใบไม่ตัวเลขไม่ตรงกันนะ2ระบบ Party List กับพื้นที่ทำให้มันตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่อง list candidate นายกเพราะฉะนั้นจำกัดไปที่3คนที่ยื่นไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอะไรไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ใหญ่ๆไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
ก็คือไม่ต้องมี list เพื่อว่าไม่ให้นำไปสู่วิกฤตบางอย่างที่พอมันหมดจาก
ใช่
list แล้วเราหานายกไม่ได้
ใช่แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วถามว่าจะต้องถึงขั้นคือไอ้ปัญหาพวกอย่างเงี้ยมันไม่ต้องตั้งสสรก็ได้มันแก้รายมาตราก็ได้ใช่ไหมจะตั้งสสรคือต้องอยากทำอะไรบางอย่างแต่ตอนเนี้ยฟังดูเหมือนด้วยหน้าตามันต่างออกไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสจะคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะ เป็นอย่างที่เราต้องการมันก็ห่างไปเรื่อยๆคือ ก็ในแง่นึงมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายขนาดนั้นนะที่มันจะล่มไปหรือมันล้มไปตอนนี้ คนดูเหมือนครึ่งครึ่ง 50-50 ว่า มันจะแก้ได้ตลอดรอดฝั่งนะอีก50คือคิดว่าไม่น่าไป ไม่น่าไปถึง
ก็สุดท้ายถ้าสมมุติว่าร่างนี้มันอาจจะไม่ได้ผ่านวาระ3เพราะว่ามีการยุบสภาหรืออะไรก่อนเราก็อาจจะมีโอกาสแก้รายมาตราไปก่อนก็ได้
ก็ได้ก็ไปรอก็มีสภารอบหน้า ก็ทำไปนะครับ ก็คงโดนด่านิดหน่อยนะครับไปตีไพ่โง่โดนเขาตลบหลังยุบสภาอะไรไปก็ว่าไป
แต่ผ่านถึงผ่านก็ต้องรอ
ก็ต้องรอ
สภาชุดหน้าอยู่ดี
ไม่ใช่รอบนี้ไม่ใช่รอบนี้ไม่ได้ใช้รอบนี้อยู่ดี
ถึงผ่านก็ต้องรอส
ค่ะ
สรอบ
หลัง
หน้า
น่า
เลือกตั้ง
สว
ก็ยังสวชุด
ชุด
สว
เดิม
ปัจจุบัน
เดิม
ผมก็เลยผมทำพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลมัน มีอะไรซ้ำๆอยู่นะ
ค่ะ
คือรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคประชาชนเป็นคนคิดเนาะ
อืม
ดันเงื่อนไขใหญ่นะ แล้วตอนนี้ ร่างในมือกรรมาธิการอ่ะ มันเป็นร่างที่ ภูมิใจไทยยึดได้มากกว่า
อืม
อะไรกรรมาธิการ
ค่ะ
35 คน
ค่ะ
กรรมาธิการรับฟังความเห็นเนี่ย
ค่ะ
มันภูมิใจไทยก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
สุดท้ายก็คือเป็นวิธีให้สมัครเข้ามา
แต่ว่าพูดว่าโดยหลักการคุณได้เจตนารมณ์แต่ว่ารายละเอียดมันเสร็จภูมิใจไทยอ่ะ
อืม
เหมือนกับผมไปคิดตอนเรื่อง พรรคก้าวไกลเนี่ยดันเรื่องอะไรเสรีสุราเสรีอะไรเงี้ย
อืม
ดันเกือบตายเนาะกฎหมายผ่านโดยพรรคเพื่อไทยเนาะ <laughs> หรืออย่างสมรสเท่าเทียมนะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าพรรคก้าวไกลใช่ไหมเป็นคนดันเนาะแต่มันสำเร็จเนี่ย
อืม รัฐบาลเพื่อไทย
<laughs> ด้วยฝีมือของเพื่อไทยมันเหมือนอะไรซ้ำๆนะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ดันก็ไม่ได้ แต่ว่าผมว่าก็ดันได้ระดับหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็คงยังไงก็ทำอะไรไม่ได้บ้างแต่ว่าอย่างน้อยก็รักษาสัญญาที่ทำไว้ให้อันนี้ไงเป็นสิ่งที่คุณต้องอธิบายประชาชนเลือกตั้งไงว่าเฮ้ยแล้วคุณดันเกือบตายคุณ อาจารย์ใช้ว่าอะไรเสียโง่เหรอ
ตีไพ่โง่นะ
หรือเงี้ย คุณไว้ใจเขาเกินไปเปล่าคุณเสียโง่เปล่าคุณโดนหลอกหรือเปล่าอันนี้คือโจทย์ใหญ่จริงๆนะ
อืม ค่ะ
แต่จะถอยก็ไม่ได้เพราะว่าแหมมันต้องสู้ขนาดนี้ละ
อืม อืมแต่พอฟังอย่างนี้สุดท้ายถ้าไม่ได้การแก้ไม่ได้เริ่มต้นแก้256เพื่อนำไปสู่การตั้งกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยแต่พรรคภูมิใจไทยการได้เข้าไปในอำนาจรัฐในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเขาได้ทำอะไรหลายอย่างนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ก็เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ทำเยอะแต่ว่า
อืม
ถามว่า ทำสิ่งที่แบบจำเป็นไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
จำเป็นดิจำเป็น
นะ
จำเป็นสำหรับเขา
จำเป็นดิ
จำเป็นสำหรับใครเนาะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องสสรก็อย่างที่พี่วิสุทธ์ว่าก็คือ
อืม
ออกแบบมาเนี่ยไปมามันก็จะสีเดียวกับสวอะไรเงี้ย
เสร็จน้ำเงินนะ
อืม
แต่ผมคิดว่านี้เราเคยคุยกันแล้วในรอบ
ครับ
อืม
ก่อนๆเลยที่บอกว่า ในสภาวะการเมืองอย่างเงี้ยถ้าเปิดให้มีการเลือกตั้งเลยเขาแฮกระบบเปลี่ยนสีสสรไปเลยก็ได้
ค่ะ อืม
นะ
แต่อย่างน้อยมันก็จะเป็น20หยิบ1มันก็อาจจะสะท้อนสัดส่วนของสภาผู้แทนราษฎร
20
มากขึ้นแต่ว่าโอเคสวก็ยังเป็นชุดนี้
ใช่นะ
อืม
แล้วคืออันหนึ่งที่ต้องระวังในเรื่องการออกแบบคือ ถ้าเกิดทำออกมาแล้วหน้าตามันเหมือนสัดส่วนในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคำถามก็คือ จะทำทำไมเนี่ยมันก็
อืม
ถ้างั้นก็ไปเอาสภาที่มีอยู่แล้วแล้วก็ประหยัดเงินจากสสรที่เราบอกอยากได้สสรเราคิดว่ามันจะหน้าตาเปลี่ยนสมมติออกมาแล้วมันหน้าตาคล้ายๆกับไอ้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันในสภานิติบัญญัติเนี่ยหน้าตาคล้ายสวนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะความชอบธรรมมันก็จะน้อยลงความสดใหม่มัน ไม่สดเอางี้ดีกว่านะมัน ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่แล้วก็คนมันก็จะเริ่ม อาจจะตั้งข้อรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยนะการทำงานของสสรมันก็จะยากขึ้นตามลำดับ
เราพูดเหมือนกับว่า รัฐธรรมนูญจะผ่านนะ <laughs> ผมถอยกลับมาผมคิดว่า
ค่ะ
การเมืองไม่แน่นอนนะ
ค่ะ
เอา เลือกตั้งที่จะถึง
อืม
โดยยุบสภาหรือไม่ยุบก็ตามแต่นะ
ค่ะ
แล้วมีการลงประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการร่างรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยนะ อย่าคิดว่าจะผ่านนะเกิดคนโหวตว่าไม่ต้อง
อืม
No ไม่เอา
แก้ โน่เนี่ยนะ พรรคประชาชนจะพูดว่าไงไม่รู้
อืม
แต่เป็นเกณฑ์ที่เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านเพราะว่า
แต่คิดว่าผ่านแต่ว่า
คือโดยนิสัยคนไทยถ้าใครถามว่าเอารัฐธรรมนูญใหม่ไหมเนี่ย
อืม
อ้าวคือผมคิดว่าเราอยู่ในกระแสแบบเรารู้สึกร่างใหม่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลานี่
อืม
แต่ก็โน้มเอียงทางอาจารย์คืออย่างนี้ผมก็มองว่าเมื่อก่อนเนี่ย การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคที่ไม่เอาเลยนะคือพรรคภูมิใจไทย แต่ตอนนี้เขาอาจจะเอาเพราะว่า เขาได้ประโยชน์นะ <laughs> เขาได้เยอะอยู่นะ
อืมแต่คุณภราดรเขายืนยันมาตลอดนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยขวางการแก้รัฐธรรมนูญ
ไม่เคยความ
ฟังภราดรก็ได้ฮะก็ดีแต่ว่าต้องฟังอีกสองคน
อืม อ่า <chuckles> ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าหลายคนวิเคราะห์กันค่ะว่ายังไงเนี่ยคุณอนุทินน่าจะยุบสภาแน่ๆอืม
ยุบอยู่แล้วเอาไปถึงว่ายุบก่อนใช่ไหม
ยุบก่อน ยุบก่อน4 เดือน
ผมไม่มีเหตุผลที่แกจะไปยุบตามที่นัดไว้นะเท่าไหร่นั้นเดิมจะยุบ 31
อืม 31 มกราค่ะ
31 มกรา
ยุบก่อนอยู่แล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าที่มาคิดกันนะหนึ่งก็คือว่า เขาได้เปรียบมากนะ พื้นที่เลือกตั้งคนพร้อมยกเว้นปฏิริษีก็ต้องว่านไป ทุนพร้อม เราไม่ได้กล่าวหาเนาะกลไกรัฐเนี่ย <laughs> อ้าวอย่างน้อยก็ไม่ได้ขวางอะไร <laughs> คืออะไรการโยกย้ายอ่ะ
อืม
พร้อม นะ กระแสก็กำลังถือว่าดีนะถ้าขืนอยู่ต่อยาวนะ คือหนึ่งก็ไม่ยอมให้ยุบคืออย่างเงี้ย ถ้ายื่นอภิปราย151ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ยอมอยู่แล้วมันเรื่องอะไรแบบ ให้โดน
โดนล็อก
อภิปรายโดนล็อกหรือว่าแบบเฮ้ย
อืม
ศพไม่สวยอ่ะก่อนเลือกเขาไม่ยอมอยู่แล้วที่หนึ่งที่สองคือว่าถึงแม้จะไม่ยื่นเนี่ย
อืม
ผมว่าตอนนี้คุณอนุทินกระแสแกไม่ค่อยดีนะอย่างอาจารย์บอกนะ ไทยกัมพูชาแกก็เพลี่ยงพล้ำนะ ไปลั่นวาจาทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวกูยกเลิกเรื่องภาษีนะอันนี้ ก็พลาดนะไอ้เรื่องกระแส ไทยเทาไทยดำเนี่ยนะ ก็ไม่ได้คะแนนบวกนะงั้นถ้าเกิดแกอยู่ต่อนะมีเรื่องคิดไม่ถึงนะ แกก็เสียนั้นการยุบเนี่ยผมคิดว่าการยุบก่อน
ค่ะ
ล้วนแต่เป็น สิ่งที่เป็นคุณกับ
เป็นคุณ
อืม
พรรคภูมิใจไทยอย่างยิ่งนั้นแกคงไม่ยืดจน
ค่ะ
จบอ่ะ
อืม
แล้วยิ่งถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปยื่นอภิปรายแกคงจะยิ่งชอบใจใหญ่ <laughs> มีเหตุผลเพียงพอที่บอกว่า
ค่ะ อืม
ผมยุบ
ค่ะ
นะได้เปรียบเต็มๆหน่อยครับ
ค่ะถามอาจารย์ต่อนิดนึงค่ะตอนนี้เขาเถียงกันอยู่ค่ะว่าพอฝ่ายค้านยื่นขออภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว
ยื่น นายกห้ามยุบ
นายกห้ามยุบทีนี้ห้ามยุบเนี่ยนับเมื่อไหร่เมื่อฝ่ายค้านยื่นหรือว่าต้องรอประธานสภา
ยุบสภา
บรรจุวาระ
ผมคิดว่ายื่นมันจะสำเร็จเสร็จสิ้นก็คือก็ต้องอะไรตรวจสอบความถูกต้องอะไรเรียบร้อยแล้วก็
อืม
บรรจุ
อืม
ผมคิดว่าอันนั้นคือการยื่นที่เป็นทางการก็คือมันต้องเข้าระบบอ่ะมันต้องเข้าระบบสารบัญนะไอการไป
อืม
ยื่นเฉยๆเนี่ย
มันมายื่นแล้วถ่ายรูปอาจารย์ยื่นแล้วก็ถ่ายรูปว่ายังไม่มี
อันนั้นมันยังไม่ใช่
อืม
ผลใช่ไหม
มันไม่ใช่ไหม
อ๋อต้องมาตรวจก่อน
มัน มันเหมือนแต่งงานกับสมรสเนาะ
อ่า
คือมันต้อง
<chuckles> ค่ะ
อ๋อแต่งงาน
มัน
แต่งงานก็
อ่า
แต่งได้แต่ไม่ต้อง
เรื่องนึงแต่สมร
อ่า
จดทะเบียน
จดทะเบียน
สนะ
อ๋อ
มันคล้ายๆกันก็คือยื่นในทางกฎหมายผมคิดว่าก็ต้องนับ ที่มันบรรจุเข้าระบบสารบัญแหละ
งั้นหมายความว่าถ้ามีการยื่นมันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ให้คุณอนุทินตัดสินใจ
นิดนึง ใช่แต่ว่า อันนี้พูดลอยๆกันแล้วกันคือมันก็ต้องเป็นเวลาพอสมควรเนาะคือไอ้ตรวจญัตติเนี่ยมันเคยทำกันมาใช้เวลาเท่าไหร่มันก็ควรจะเท่านั้นคือมัน
ค่ะ
เขาใช้เท่าไหร่อาจารย์เขาใช้เท่าไหร่
ไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่น่านานมั้ง
สมัยก่อนมันไม่เคยมีการ มันไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องนี้คือเอาอย่างนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องคิดเรื่องนี้เพราะว่า มันไม่มีใครคิดว่าเป็นประเด็น อันนี้ของเราครั้งนี้มันเป็นประเด็นเพราะเรารู้สึกเวลามันน้อยมากมัน
อืม
พอ4 เดือนเนี่ยพอไปปักหลักไว้ว่า31 มกราคมคือวันสุดท้ายเนี่ยใช่ไหม ทุกวัน จะดีเลย์1วันหรือเร็วขึ้น1วันเนี่ยมันชิงไหวชิงพริบกันตลอดมันเลยแต่ถามว่าก่อนนั้นเนี้ย ถามว่านักกฎหมายรู้ไหมว่าใช้เวลากี่วันในการตรวจ ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อย่างมากมันก็หลักแบบวันสองวันเมื่อกี้
ไม่รู้
อืม
รอบนี้น่าจะเร็วนะสมมติยื่นนะเพราะอาจารย์วันนอร์ก็อยู่ฝั่งฝ่ายค้านนี่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> รอบนี้ประธานสภา
ค่ะ
รองประธานสภา อยู่ฝ่ายค้าน
<chuckles> ก็ความเป็นความแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งของสภาไทย
<laughs>
ก็รัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็มีสภาพอย่างนี้ก็คือกลไกส่วนใหญ่ในสภาไม่ได้อยู่กับ
อืมค่ะ อืม
ตัวเองอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
อย่างไม่เป็นทางการอีกเรื่องนะแต่ว่ากลไกอย่างเป็นทางการไม่อยู่ด้วย
อืม แต่คุณอนุทินก็คง น่าจะคงรู้แหละค่ะก็คงรู้
อุ้ยก็เปิดก็เตรียมแล้วไงแก้วันที่